ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้น่าดวงดีก็น่าจะเกี่ยวข้องกับพวกการงานทั้งหลายนะครับนะการงานน่าจะมีความราบรื่นมีความสำเร็จนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวสูงทีเดียว ทำอะไรก็น่าจะ สำเร็จได้นะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีมากๆนะครับนะ ก็เรื่องของการติดต่อการเจรจาการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การใช้สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณต่างๆทำได้ดีนะครับได้รับความชื่นชอบได้รับความชื่นชมมากๆแล้วก็มีความสำเร็จรออยู่นะฮะเป็นสัปดาห์ที่มีความสุข มากๆกับผู้คนรอบตัวอาจจะหมายถึงที่ครอบ คนในครอบครัวคนในที่ทำงานคนใน คนในองค์กรก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มีความพร้อมมี มีความ สิ่งที่คุณมองการไกลเอาไว้นะครับน่าจะมีโอกาสที่จะทำสำเร็จได้นะครับกำลังตัดสินใจที่จะมีความเปลี่ยนแปลงหรือก้าวออกจากจุดเดิมๆได้นะ เรื่องของการติดต่อทางไกลงานต่างประเทศงานใช้สื่อ ต่างๆงานใช้สื่อต่างๆน่าจะ ทำได้ดีนะครับ ทำแล้วมีความสำเร็จนะพวกสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลาย นะครับรวมไปถึงการใช้ วางกลยุทธ์การใช้ไหวพริบปฏิภาณต่างๆทำได้ดีนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมด้วยในสัปดาห์นี้นะครับถือว่าดีจริงๆนะครับด้านการเงินก็โดดเด่นนะมีโอกาสจะได้จับเงินจำนวนมากด้วย แต่ด้านดวงร้ายก็มีอยู่บ้างนะครับประปรายนะในแง่ของรู้สึกว่ามีความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับก็ต้องระมัดระวังรอบรอบคอบให้มากๆและบางครั้งคุณอาจจะห่วงคนนั้นคนนี้มากเกินไปนะมีความพะวักพะวงห่วงหน้าห่วงหลังการตัดสินใจก็เลยไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าที่ควรนะครับอาจจะระแวงกลัวใครมาขโมยข้าวขโมยของนะกลัวพวกมิจฉาชีพอะไรพวกอย่างนี้นะครับไอ้เรื่องพวกนี้อาจจะต้องระวังจริงๆนะครับแต่ถ้าไปห่วงคนอื่นมากเกินไปแทนที่จะห่วงตัวเองนะครับรักพวกพ้องมากเกินไปบางครั้งก็ทำให้เราจดจดจ้องจ้องเก้เก้กังกังนะครับ อะไรที่จะทำต่อก็ทำไม่ได้สักทีโมแต่คาราคาซังอันนี้ก็ทำให้เสียโอกาสได้นะแล้วก็มีความลังเลมีความกังวลมีความไม่มั่นใจในตัวเองในบางโอกาส สิ่งเหล่านี้แหละครับคือปัญหาที่ทำให้คุณเอ่ออาจจะขาดเสียโอกาสอะไรบางอย่างไปได้ต้อง ปลุกปลอบตัวเองให้มั่นใจนะครับอย่ามัวแต่ไปห่วงคนอื่นอย่ามัวแต่ไปหวังพึ่งใครต้องพึ่งตัวเองให้มากๆนะครับนะภาวะแบบนั้นก็อาจจะทำให้เสียเงินเยอะได้นะครับมีเงินเข้ามาเยอะอาจจะต้องเสียเงินไปเยอะเพราะความพะวักพะวงเหล่านี้นั่นเองนะครับ ด้านความรักก็ถือว่าเป็นช่วงที่ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าที่ควรนะครับนะระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหน่อยละกัน มีอะไรก็ใจเย็นค่อยพูดค่อยจากันนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็อาจจะต้องระวังเรื่องสายตา อาจจะมีเรื่องแพ้โน่นแพ้นี่นะครับ บริเวณศีรษะหรือใบหน้านะก็ต้องระวังหน่อย แล้วก็แขนข้างขวากับข้างซ้ายนะครับนะก็ระวัง กับเอวก้นต้นขาลงไปนะครับ อาจจะมีเคล็ดขัดยอกได้ นอกนั้นโดยภาพรวมถือว่าโอเคอยู่